หนึ่งสิ่งที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตคุณเนี่ยให้มั่งคั่งและร่ำรวยขึ้นนะนั่นก็คือหุ่นและก็ใบหน้าบวกรอยยิ้มของเรานั่นเองฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาไม่รู้จักเราอ่ะเขาตัดสินเราเนี่ยจากภายนอกก่อนเลยผมยกตัวอย่างผมสมัยก่อนให้ฟังครับผมอ่ะตั้งใจทำงานมากหมกมุ่นมากครับคือแทบสภาพดูไม่ได้เลยครับเวลาไปคุยกับใครหรือไปติดต่อกับใครเนี่ยหรือคนใกล้ตัวเนี่ยเขาก็แบบไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยนะตั้งแต่ผมเนี่ยกลับมาย้อนดูตัวเองเนี่ยใส่ใจเรื่องร่างกายเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องการกินมากขึ้นนะครับเราอ่ะผ่อนคลายมากขึ้นมีรอยยิ้มมากขึ้นสร้างเสียงหัวเราะได้มากขึ้นเลยทำให้แบบหลายๆคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยอยากจะมาอยู่ใกล้กับเราด้วยนี่เลยเป็นคีย์หลักในการสำเร็จในยุคนี้นั่นเองครับผมจะแนะนำเลยก่อนที่จะไปลงทุนเรื่องอะไรก็ตามให้เราลงทุนกับตัวเราเองร่างกายเราเองที่เรียกว่าเป็นแพคเกจจิ้งนะครับตัวเราก็เหมือนกันถ้าเราเปลี่ยนตัวเราเนี่ยให้เป็นแพคเกจจิ้งที่สวยงามมีหุ่นดีสุขภาพดีแล้วคุณจะสำเร็จแบบง่ายๆไม่ยากเลยครับผมการันตีเรื่องนี้เลย